สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผลวิจัย Astra Pfizer ผลวิจัยวัคซีนโควิด Astra Pfizer เช็กด่วน ศูนย์วิจัยคลินิกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลรายงานผลวิจัยล่าสุดณวันที่ 28 ตุลาคม 64 ถึงการทดลองฉีดวัคซีนโควิด -19 กระตุ้นเข็ม 3 โดยเปรียบเทียบการฉีดเข้าชั้นผิวหนังและฉีดเข้ากล้ามเนื้อแบบที่ฉีดกันในปัจจุบันซึ่งผลวิจัยพบว่าผู้ฉีดวัคซีนซิโนแวคครบ 2 เข็มถูกกระตุ้นเข็ม 3 ได้ดีด้วยวัคซีนแอสตราเซเนกาและไฟเซอร์ทั้งการฉีดเข้ากล้ามเนื้อและเข้าผิวหนัง ส่วนผู้ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาครบ 2 เข็มควรกระตุ้นเข็ม 3 ด้วยวัคซีนไฟเซอร์ซึ่งได้ผลดีทั้งแบบเข้ากล้ามเนื้อหรือผิวหนังดังนี้ 1. กลุ่มฉีดวัคซีนซิโนแวคครบ 2 เข็มฉีดกระตุ้นเข็ม 3 ด้วยไฟเซอร์เข้าชั้นผิวหนัง 0.05 ซีซีได้รับภูมิคุ้มกัน IgG 3,209 BAU ต่อ ml ซึ่งใกล้เคียงกับการฉีดเข้ากล้ามเนื้อในขนาดครึ่งโดสซึ่งได้ระดับ 3,981 BAU ต่อ ml แต่ต่ำกว่าการฉีดเข้ากล้ามเนื้อแบบเต็มโดส 0.3 ซีซี ซึ่งให้ค่าเฉลี่ย 5,152 BAU ต่อ ml ฉีดกระตุ้นเข็ม 3 ด้วยแอสตราเซเนกาเข้าชั้นผิวหนัง 0.1 ซีซี ให้ระดับ IgG เฉลี่ย 2,810 BAU ต่อ ml ซึ่งสูงกว่าการฉีดเข้ากล้ามเนื้อซึ่งมีระดับเฉลี่ย 1,358 BAU ต่อ ml หรือประมาณ 2 เท่า 2. กลุ่มฉีดแอสตราเซเนกาครบ 2 เข็ม ฉีดกระตุ้นเข็ม 3 ด้วยวัคซีนไฟเซอร์เข้าในชั้นผิวหนัง 0.05 ซีซี ให้ระดับภูมิคุ้มกันสูง 1,490 BAU ต่อ ml ใกล้เคียงกับการฉีดเข้ากล้ามเนื้อในขนาดครึ่งโดส 0.15 ซีซี 1,962 BAU ต่อ ml แต่ต่ำกว่าการฉีดเข้ากล้ามเนื้อขนาดเต็มโดส 0.3 ซีซี ซึ่งมีค่าเฉลี่ย 2,377 BAU ต่อ ml ฉีดเข็ม 3 ด้วยไฟเซอร์ไม่ว่าจะเป็นเข้ากล้ามเนื้อหรือในชั้นผิวหนัง ให้ระดับภูมิคุ้มกันที่สูงกว่าหลังฉีดเข็ม 2 ของแอสตราเซเนกา 278 BAU ต่อ ml 5-8 เท่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดังช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ